สวัสดีค่ะเออดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยนะคะ คือวันนี้เราได้มาออกหน่วยเพื่อรับแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะณวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ เราจะมาออกที่นี่ทุกสามเดือนนะคะ มาพร้อมกับหน่วยบริจาคโลหิตนะคะเป็นหน่วยบริจาคโลหิตของสภากาชาดไทยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเราจะรณรงค์เกี่ยวกับการบริจาคอวัยวะ ซึ่งคนเราเนี่ย ตอนนี้เราสามารถที่จะแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะดวงตานะคะ แล้วก็มีร่างกายอีกอันนึงที่เราสามารถจะทำได้ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ก็คือแค่แจ้งเจตจำนงเอาไว้นะคะ ถึงตอนนั้นก็คือเขาก็จะดูอีกทีนึงว่า สาเหตุการเสียชีวิตของเราจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ก็คือจะดูตอนนั้นนะคะ อันนี้คือแจ้งแจ้งความจำนงไว้เฉยๆแล้วก็เราจะขอกับญาติก่อน คือไม่ต้องกลัวว่าเออ จะจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ อันนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ อย่างอวัยวะเนี่ยที่เราสามารถใช้ได้ตอนนี้ก็จะมีหัวใจ ตับไตปอดนะคะ เพื่อไปช่วยผู้ป่วยมีทั้งลิ้นหัวใจตอนนี้เราสามารถที่จะทำกระดูกนะคะ รับบริจาคกระดูก รับบริจาคผิวหนังได้นะคะ ถ้าสนใจก็คือมาร่วมแสดงความจำนงได้นะคะ หรือว่ามันจะมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือจะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ บริจาคในแอปพลิเคชันเนี้ยก็จะชื่อบริจาคดวงตาอวัยวะก็คือเราเนี่ยสามารถจะทำเรื่องได้โดยง่ายนะคะ เราก็โหลดเข้าโทรศัพท์มือถือแล้วก็กรอกข้อมูลลงในนั้นได้เลย พอทางสภากาชาดไทยเห็นข้อมูลของท่านแล้วเนี่ยก็จะส่งบัตรกลับไปให้ท่านไม่ต้องเดินทางไปก็ได้นะคะ อันนี้เป็นช่องทางที่ง่ายอีกช่องทางหนึ่ง นะคะ